สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทั้งเก่าและใหม่นะคะ แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ เข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีค่ะ ณรีลดาทาโร่ทายชะตานะคะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำนายดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพัน เออ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เริ่มสลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ชาวธนูจะเป็นยังไงบ้างนะคะ พฤศจิกาแล้วเดือนหน้าก็จะเป็นคิว Happy Birthday ให้กับชาวธนูกันแล้วนะคะ มาลุ้นกันช่วงนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีแบบไทยค่ะ แต่ถ้าเกิดดูแบบอื่นแล้วมันตรงนะคะ ก็เอาตามที่คุณแบ่งแบบนั้นได้นะคะ เพราะตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงโดยรวม มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เรื่องราวในไพ่ก็อาจจะมีการสลับตัวตนกันได้นะคะ เพราะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า รายละเอียดค่าครูนะคะ ไอ ดี Line นะคะ อยู่ใต้ชื่อคลิปนี้นะ มาลุ้นกันนะคะ พลังงานของชาวธนู Great Adventure ธนูจะไปไหนนะคะ ธนูกำลังจะทำอะไรที่มันท้าทายอีกแล้วใช่ไหมนะคะ Take a risk นะคะ Venture forward เหมือนกับอาจจะมีเรื่องราวนะคะ ในการที่คุณจะต้องเดินหน้ากับเรื่องงานกับเรื่องธุรกิจกับเรื่องต่างๆในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันอาจจะเป็นการพยายามครั้งใหม่ที่มันเต็มไปด้วยความท้าทายมากๆนะคะ หรือมันค่อนข้างมีความ แปลกแหวกแนว มีความคิดนอกกรอบอะไรบางอย่างที่คุณจะทำในสิ่งสิ่งนี้นะคะ เพราะนั้น take a risk มันอาจจะมีความเสี่ยงแต่เหมือนกับชาวธนูคุณรู้ดีว่า ถ้าคุณจะเสี่ยงแต่มันจะได้ความสำเร็จที่มากกว่า ได้รายได้ที่ดีกว่า ทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยได้ ดีกว่าเร็วกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่แบบเดิมนะคะ เพราะนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่า ถึงจะเสี่ยงแต่ก็ต้องขอลองแล้วนะคะ มันอาจจะเหมือนกับ คุณได้สังเกตนะคะ ได้วางแผนจนมันมีโอกาสจังหวะอะไรบางอย่างที่มันเหมาะนะคะ ทำให้ชาวธนูคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของสินค้าบริการอะไรบางอย่าง รูปแบบการทำงานนะคะ เปลี่ยนแบบใหม่ให้ลูกค้าชื่นชอบนะคะ หรือมันเป็นช่วงแบบ โค้งสุดท้ายหรือเปล่าที่คุณจะเหมือนกับ นำเสนอผลงานนะคะ ส่งท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เพราะนั้นในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ชาวธนูคุณเดินหน้าเต็มที่เลยนะคะ มีเท่าไหร่ใส่หมดไม่ยั้งไม่สนใครแล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนกับคุณรู้สึกว่าเซนส์ของคุณมันบอกว่ามันจะมีความสำเร็จอะไรบางอย่างที่รอคุณอยู่ตรงนี้จริงๆนะคะ ทีนี้ใครที่จะลงทุนอะไรบางอย่างนะ จะรู้สึกว่า อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า ในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจการเมืองนะคะ มันอาจจะมีความเสี่ยงอยู่บ้างนะคะ การลงทุนก็อาจจะแบ่งเป็นงวดๆนะคะ สัญญาอะไรบางอย่างก็อาจจะเหมือนกับมีการตกลงในทางที่ไม่เสี่ยงมากจนเกินไป <laughs> นะคะ ต้องระวังไว้ด้วยนะ ไม่ใช่แบบ take a risk แล้วเสี่ยงไปหมดเลยนะคะ เปไปหมดหน้าตักไม่ได้นะ ก็ต้องแบบ เอ่อ มีเงินเหลือสำรองนะคะ เอาไว้ด้วยนะคะ ชาวธนูนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆชาวธนูเนี่ย ถึงคุณจะเป็นธาตุไฟที่เป็นปลายธาตุนะคะ แต่เวลาที่คุณลุกขึ้นมาจะทำอะไร คุณก็จะเอาจริงเอาจังกับมันมากๆนะคะ เพราะนั้นพฤศจิกายนนี้อาจารย์รู้สึกว่าชาวธนูนะคะ คุณมุ่งมั่นที่จะทำอะไรบางอย่างมากจริงๆนะคะ แต่ว่าเตือนนิดนึงว่าระวังเรื่องการเงินการลงทุนนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป แต่ในเรื่องของแรงกายแรงใจแรงสมองนะคะ ทุ่มเทได้เต็มที่ <laughs> นะคะ มาดูกันต่อนะคะ Rainbow Blessing Blessing are showering your life อ้าว มันเหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างที่มันมา inspiration นะคะ มันมาสร้างแรงบันดาลใจ มันมาสร้างความหวังให้กับคุณนะคะ สายรุ้งที่มีถึงเจ็ดสีนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าโอกาสดีๆ จังหวะดีๆ มันเข้ามาแล้วนะคะ หรือมันมีความสำเร็จอะไรบางอย่างที่มันเริ่มบังเกิดกับงานของคุณกับธุรกิจของคุณแล้วนะคะ คุณก็เลยเดินหน้าเต็มตัวมากๆนะคะ กับสิ่งที่เป็นความหวังความตั้งใจของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ แล้วความสำเร็จก็กำลังจะสาดส่องมาถึงชาวธนูแล้วด้วยนะคะ มีคนชื่นชมยินดีกับผลงานกับสิ่งที่คุณได้ทำได้ทุ่มเทมากๆนะคะ ชาวธนูว้าวพลังงานขึ้นมาถือว่าดีนะ ใครกำลังสร้างผลงานจะสำเร็จนะคะ หรือใครที่อาจจะสอบแข่งขัน มีเกณฑ์ที่จะสอบผ่านนะคะ มีการเฉลิมฉลองนะคะ Answering the call นะคะ The time is now ทำไมไพ่มาแบบ ไปในทางเดียวกันหมดเลยนะคะ คือมันเหมือนกับว่ามันมีจังหวะ มันมีโอกาสอะไรบางอย่างที่ถึงแม้ว่าอาจจะมีความเสี่ยงอยู่บ้าง แต่คุณรู้สึกว่า the time is now มันถึงเวลาแล้วอะนะคะ ที่มันจะเป็นจังหวะ เป็นโอกาสอะไรบางอย่างที่คุณจะลงไปกระโดดจับนะคะ บางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหุ้น จังหวะที่หุ้นตัวเนี้ย มันลงมาพอดีแล้วมันมีปัจจัยที่พื้นฐานดีมากๆ แล้วคุณคิดว่า มันไม่น่าจะลงมากไปกว่านี้แล้วนะคะ The time is now คุณกระโดดเข้าไปจับไปช้อนซื้อมันแล้วก็ได้ นะคะ อืม มันมีสัญญาณอะไรบางอย่างจริงๆนะ ชาวธนูจะรู้สึกว่าเซนส์ของคุณกำลังจะบอกแล้วว่ามันถึงจังหวะที่คุณต้องเข้าไป ฉกฉวยมันมานะคะ เข้าไปจัดการ เอ่อ รับโอกาสนั้นมาสร้างผลงานนะคะ สร้างรายได้อะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ ชาวธนูนะ หรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลกำลังดลบันดาลให้คุณได้พบกับโอกาสใหม่นะคะ ประตูบานใหม่ในเรื่องงานอาชีพใหม่อาชีพที่สองนะคะ หรือการขยับขยายงานธุรกิจนะคะ หรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณจะได้ใช้ศักยภาพ ในด้านใหม่ๆของคุณที่คุณเรียนรู้ที่คุณสั่งสมประสบการณ์มาได้อย่างสมศักดิ์ศรีได้อย่างโดดเด่นมากๆนะคะ ชาวธนู อืม เครื่องติดแล้วนะ จำว่าชาวธนูคุณ น่าจะแบบหยุดไม่ได้แล้วนะ <laughs> อารมณ์แบบว่า ลุยเต็มที่นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ หรือบางคนได้รับเสียงตอบ เอ่อ ตอบรับนะคะ เรื่องงานหรือเปล่านะคะ แต่มันเป็นงานเร่งงานด่วนนะ The time is now นะคะ บางคนปุบปับจะต้องเปลี่ยนงานก็จะได้เปลี่ยนนะคะ แต่มันได้งานที่ดีที่มันจำเป็นต้องกระโดดลงไปคว้าเอาไว้อะนะคะ หรือมันอาจจะเป็นเหมือนกับมีงานใหญ่ๆอะไรบางอย่างที่มันส้มหล่นใส่ชาวธนูแล้วคุณจำเป็นที่ต้องคว้าไว้นะคะ ถึงแม้ว่าเทคคุณอาจจะแบบ ยังไม่ได้มีความพร้อมด้านเครื่องมือด้านอะไรบางอย่างอย่างเต็มที่ แต่คุณรู้สึกว่า ถึงจะใหญ่เกินตัวธนูก็ต้องเล่นแล้ว <laughs> นะคะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะเหมือนกับ ถูกเรียกตัวแบบกระทันหันมากๆนะคะ อยู่ดีคิดว่าจะไม่ได้แล้ว แต่อยู่ดีมีคนสละสิทธิ์ทำให้คุณได้แบบเข้าไปรับงานนั้นจับงานนั้นนะคะ แล้วมันกำลังจะสร้างผลงานที่โดดเด่นให้กับคุณนะคะ หรือบางคนเป็นลักษณะของ เขาเรียกอะไรเดี๋ยว เป็นมวยแทนนะคะ อยู่ดีแบบว่าไปแคสงานแล้วคิดว่าไม่ได้นะคะ แต่ปรากฏว่าคนที่แคสได้เขาอาจจะเกิดป่วยเกิดอะไรนะคะ ทำให้ธนูได้มีโอกาสนะคะ ได้รับการแสดงฝีมือศักยภาพแล้วก็เปล่งประกายเปล่งแสงนะคะ ออกมาในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ชาวธนู อืม อ่า ดีใจด้วยนะ ชาวธนูนะคะ ลุยเต็มที่นะ <laughs> เดือนนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ Be gentle with yourself อืม แต่เหมือนกับไพ่เตือนว่า อย่าใช้ร่างหนักนะคะ ดูแลร่างกาย ดูแลหัวใจของคุณด้วยนะ เพราะว่าธนูอาจจะยุ่งกับทั้งเรื่องงาน ทั้งเป็นคนที่ต้องคอยให้คำปรึกษากับคนอื่นๆนะคะ มีความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะนั้นดูแลหัวใจตัวเองนะคะ ดูแลอย่าให้เครียดนะคะ ดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะ ดูกันต่อนะคะ Share your gifts อืม แสดงว่าชาวธนูคุณอาจจะได้โชคลาภนะคะ ได้ของขวัญ ได้โอกาสดีๆอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ สิ่งดีๆ โอกาสดีๆนะคะ หรือความมั่งคั่งร่ำรวยที่คุณได้รับเนี่ย ให้กับคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ไปทำบุญ ไปเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้านะคะ หรือไปอะไรทอดกฐินเหรอ <laughs> นะคะ มีโอกาสเป็นผู้ให้แล้วคุณสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ Compassion for all ว้าว พลังงานดีมากนะ ชาวธนูด้วยความที่ คุณเป็นคนที่ คือชาวธนูเนี่ยจะมีดาวพฤหัสนะคะ เป็น ประจำนะคะ ลัคนา ลัคนาราศีธนูของคุณเลยนะคะ ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ คุณเป็นคนที่แบบ ที่แบบมีความยุติธรรมให้กับคนอื่น มีน้ำจิตน้ำใจคอยช่วยเหลือกับคนอื่นมากมายนะคะ บางทีเป็นลักษณะการปิดทองหลังพระมากๆนะคะ แล้วดูสิ บุญที่คุณบุญกุศลที่คุณได้สร้างไว้ตอนนี้ ใครๆก็รักธนู ใครๆก็อยากเข้ามาสนับสนุนนะคะ ใครที่มาเป็นศัตรูร้ายนะคะ ก็จะมีคนมาแก้ต่างแทนให้นะคะ มีคนที่เข้ามาเหมือนกับ บ่งบอกนะคะ ถึงความเมตตาความใจดีนะคะ ความมีน้ำใจของคุณนะคะ ทำให้ในการทำงานเส้นทางของชาวธนูในช่วงหลังเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณได้รับการตอบรับดีมากๆนะคะ ในเรื่องงาน ในเรื่องธุรกิจ ในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์สร้างตัวตนนะคะ หรือการมีแฟนคลับเข้ามา support สนับสนุนมากๆนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของ เอ่อ การทำบุญกับน้องหมาน้องแมวนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบให้ความ สบายใจอะนะคะ ชื่นฉ่ำในหัวใจนะคะ เหมือนคุณยิ่งให้ยิ่งได้ แล้วคุณก็ยิ่ง happy ยิ่งมีความสุข แล้วก็ยิ่งมีพลังมาสร้างสรรค์ตัวเอง สร้างสรรค์ผลงานของคุณให้มากขึ้นนะคะ ในช่วงเวลานี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า ยังไงดี สำหรับไพ่ทาโร่นะคะ ที่จะมาบอกเรื่องราวของชาวลัคนาราศีธนู อย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ ขอดูพลังงานไพ่ทาโร่นะคะ พลังงานของชาวธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้ ใบแรกนะคะ เป็นพลังของ การต่อสู้กับปัญหาที่มันเข้ามานะคะ The Tower เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าจะมีอะไรที่เข้ามาอีกบ้าง The High Priestess นะคะ อาจารย์ขออนุญาตเปิดให้ครบก่อนนะ ทุกตำแหน่งก่อนนะคะ มีไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ The World ค่ะ ว้าว เจ้าหญิงไม้เท้านะคะ Princess of Wands ใครถามว่าอาจารย์รับสอนไหมอาจารย์ไม่ได้รับสอนนะคะ อู้ Wheel of Fortune ค่ะ อืม ราชาถ้วยค่ะ Lovers อุ้ยคุณได้ Compassion เมื่อกี้แล้วคุณได้ Lovers ด้วยนะคะ ชาวธนูคุณเหมือนกับกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณดีมากๆ ในช่วงเวลานี้นะ ราชาดาบค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ เมจิกเชียน หนึ่งดาบค่ะ อ่า ขอดูกับอีกใบสุดท้ายนะ ว้าว ปังมากนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ มาดูพลังงานของชาวธนูนะคะ ทีเนี้ยไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ใบแรกเลยเนี่ยมันเป็นพลังของ The Tower นะคะ เพราะนั้นธนูในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ค่อนข้างที่จะต้องรับศึกหนักหน่อยนะคะ เพราะว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมุ่งเข้ามาที่คุณ แล้วคุณจะต้องเป็นคนที่คอยรับ คอยแก้ไขนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของลูกค้าไม่พอใจคุณต้องรับหน้าเสือ หรือเป็นเรื่องราวของ เอ่อ อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นในการทำงานของคุณ ซึ่งบางทีมันเกิดขึ้นแบบ ปุบปับฉับพลันนะคะ แล้วหลายๆคนก็คือไม่รู้จะทำยังไงตั้งตัวไม่ได้นะคะ สติแตก แล้วชาวธนูคุณก็จะเป็นคนที่สติดีตั้งสติได้เร็วกว่าเพื่อนนะคะ เข้าไปจัดการแก้ไขนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ เพราะว่าในเรื่องงานของคุณเนี่ย คุณได้เป็นเมจิกเชียนนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับใช้ความรู้ความสามารถความเฉลียวฉลาดเซนส์ของคุณนะคะ แล้วเหมือนกับคุณเป็นคนที่มีของในการที่จะใช้พรสวรรค์หรืออะไรบางอย่างเนี่ย จับมันมา ปรับนู่นเปลี่ยนนี่ก็คือมันออกมาดีมากนะคะ พลังของ Magician เนี่ยคือแบบ คุมได้หมดเลยนะคะ ทั้งถ้วยทั้งเหรียญทั้งไม้เท้าทั้งดาบนะคะ เพราะนั้น ในช่วงหลังเดือนพฤศจิกายนเนี่ยชาวธนูคุณต้องงัด กลยุทธ์ทุกอย่างประสบการณ์ทุกอย่างความรู้หลายๆอย่างของคุณเข้ามาใช้นะคะ ในการแก้ปัญหาในการพัฒนางานพัฒนาธุรกิจของคุณนะ แต่ถามว่ามันดีไหมอาจารย์รู้สึกว่า จากปัญหาที่มันเข้ามาเนี่ย Wheel of Fortune เข้ามาแล้วนะคะ ส่วนของตำแหน่งที่สนับสนุนนะคะ ความโชคดีหรือปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างนะคะ ที่มันเปลี่ยนจากการที่คุณอาจจะถูกคนอื่นเนี่ยโยนปัญหาเข้ามาให้แก้ เพราะคิดว่า เอ้ย ปัญหาเนี้ยมันแก้ไม่ได้หรอกนะ ถ้าฉันแก้เองอ่ะ เดี๋ยวฉันก็ ถูกตำหนิ ถูกเสียหน้า แต่ปรากฏว่าไอ้ปัญหาที่แก้ไม่ได้ของคนอื่น ชาวธนูคุณเป็น Magician ไงนะคะ แล้วความโชคดีของคุณหลังจากที่คุณแก้ปัญหาได้ นั่นก็คือ ราชาถ้วยนะคะ ผู้ใหญ่เห็นในผลงาน ผู้ใหญ่เห็นในความสามารถ เห็นในความเฉลียวฉลาด เห็นในไหวพริบปฏิภาณของคุณนะคะ ทำให้คุณได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้าจากผู้ใหญ่นะคะ และมีชื่อเสียงขึ้นแบบ โด่งดังมากๆนะคะ จากการสร้างผลงานจากการแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะสามารถทำได้นะคะ The World นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เป็นเหมือนกับหัวหน้าใหญ่เป็นผู้ตรวจสอบนะคะ จากการสร้างผลงานนะ ที่ชาวธนูในเดือนนี้คุณฝากฝีไม้ลายมือไว้ในการทำงานยากๆนะคะ ให้สำเร็จได้ แก้ปัญหาที่คนอื่นแก้ไม่ได้ แต่ธนูทำได้นะคะ เพราะนั้น อย่าได้ น้อยอกน้อยใจในโชคชะตานะว่าทำไมเราเนี่ย High Priestess นะคะ อะไรยากๆก็เรานะคะ อะไรที่เหมือนกับจะได้หน้าได้อะไรเนี่ย คนอื่นเอาไปหมด แต่เหมือนกับโชคจะมาช่วยคุณนะคะ Wheel of Fortune ตรงนี้แหละนะคะ เปลี่ยนจากคนที่ปิดทองหลังพระนะคะ ให้กลายเป็นคนที่ The World นะคะ โด่งดังมีชื่อเสียงนะคะ อืม มันมีช่องทางอะไรที่ทำให้ชาวธนูนะคะ ดูสิ Lovers ได้รับความรักได้รับการสนับสนุนนะคะ จากการเสียสละจากการทุ่มเทนะคะ ทั้งจากคนในที่ทำงานเดียวกัน หรือจากคนที่ชื่นชมผลงานของคุณหรือรับรู้เรื่องราวของชาวธนูแล้วรู้สึกว่า อืม ชื่นชมในในความดีนะคะ ในความอดทน ในความแบบเก่งกล้าสามารถของคุณมากๆนะคะ The World กับ Lover อาจารย์ว่าใครที่ทำแบบพวก Content Influencer นะคะ เอ่อ YouTuber TikToker เนี่ย คุณจะมีแฟนคลับเข้ามาสนับสนุนหรือโด่งดังได้ ปังมากๆนะคะ หรือบางคนอาจจะดังในชั่วข้ามคืนเลยก็ได้ มันมีคลิปที่เป็นไวรัลขึ้นมาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบ เคยท้อนะ เคยแบบว่า เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะได้สักทีนะ ผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน หรืออะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้เดินหน้าเต็มที่นะคะ ชื่อเสียงโด่งดังแฟนคลับที่มีนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ชาวธนูนะคะ โอกาสของคุณนะคะ พลังงานของคุณเกี่ยวกับเรื่องงานโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ คุณเป็นเจ้าหญิงไม้เท้า อื้อหือ คุณจะเป็นคนที่เหมือนกับมีไอเดียสร้างสรรค์มากๆนะคะ แล้วไม่ใช่แค่พูดได้อย่างเดียวนะคะ พูดได้ทำได้นะคะ แล้วทำจนสำเร็จได้ด้วยนะคะ ดอกกุหลาบที่สวยงามเบ่งบานแล้วนะคะ เป็นหลักประกันความรู้ความสามารถของคุณจริงๆนะคะ เดือนนี้เหนื่อยหน่อยแต่ว่าความสำเร็จมันงดงามมากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้ อืม อาจจะมีคนที่ไม่ชอบหน้าคุณพยายามเข้ามาขวางบ้างนะคะ ราชาดาบกับห้าไม้เท้าปัญหาอุปสรรคต่างๆ แต่ว่าด้วยความที่ คุณมีคนที่รักสนับสนุนคุณนะ เพราะนั้น สิ่งที่คุณฝันสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะได้รับความร่วมมือนะคะ ความเป็นเจ็ดถ้วยนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียของคุณจะได้รับการยอมรับ ดังนั้นเดินหน้าไปนะคะ กับพลังงานกับความสามารถของคุณ เพราะสุดท้ายหนึ่งดาบนะคะ อำนาจในการตัดสินใจในการควบคุมงานโครงการโปรเจกต์เนี่ยจะเข้ามาเป็นของชาวธนู เพราะว่าคุณเป็นคนที่แก้ปัญหาได้บริหารงานเป็น เป็นผู้นำได้นะคะ และคุณมีโอกาสที่จะ หนึ่งไม้เท้าหนึ่งดาบได้รับตำแหน่งใหม่นะคะ ที่ เติบโตได้ ได้แบบปังมากๆนะคะ พลังงานของ Wheel of Fortune นะคะ ปาฏิหาริย์แห่ง เอ่อ อะไรบางอย่างที่คุณรอคอย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งงานที่มันก้าวหน้านะคะ หรือในเรื่องเงินในเรื่องของอะไรบางอย่างรายได้อะไรบางอย่างที่มันเข้ามานะคะ แต่ด้วยบทสรุปหนึ่งไม้เท้าจะรู้สึกว่าชาวธนูบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือบางทีเนี่ย บางคนอาจจะเป็นลักษณะของมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ในฐานะส่วนตัวของคุณหรือเป็นอาชีพที่สองอะไรเข้ามาในฐานะส่วนตัวของคุณก็ได้นะคะเนี่ย คุณกำลังตัดสินใจนะคะหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าหรือบางคนที่กำลังคิดที่จะเปลี่ยนงานนะคะ ด้วยความสามารถของคุณผลงานที่โดดเด่นของคุณเนี่ยอาจจะมีคนชักชวนให้ไปทำงาน แล้วคุณจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะเนี่ยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าอืมเดี๋ยวขอคำแนะนำให้กับชาวธนูนิดนึงนะคะ แต่คนที่ตกงานว่างงานนะคะ แล้วศักยภาพของคุณโปรไฟล์คุณดีมากๆ ฉันว่าคุณจะสามารถผ่านนะคะ ได้เริ่มต้นงานใหม่แน่นอนในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวธนู อืม ขอคำแนะนำให้กับชาวธนูที่จะต้องตัดสินใจนะคะ มีไพ่ของสามไม้เท้า เจ็ดไม้เท้านะคะ เดวิล อืม ทีนี้ไพ่บอกว่า ชาวธนู ถ้าเกิดว่างานใหม่เนี่ยมันมีความก้าวหน้ามากกว่าเดิมนะคะ มีโอกาสเติบโตมากกว่าเดิมนะคะ และมีสังคมที่ดีกว่าเดิม ไม่อยู่ในที่ที่มันแบบเดวิลนะคะ มีแต่คนอิจฉานะคะ ช่วงชิงผลงานของคุณไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ งานอาจจะยากหรือหนักกว่าเดิม แต่คุณอาจจะแฮปปี้แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมันดีกว่า ในการที่ได้ก้าวไปสู่งานใหม่ตรงนั้นนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำสำหรับบางคนที่อาจจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนงานหรืออะไรบางอย่างนะคะ อืม ทีนี้การเงินไม่ขึ้นนะคะ ชาวธนูอาจารย์ขออนุญาตดูการเงินก่อน การเงินของชาวธนูจะเป็นยังไงบ้าง สองไม้เท้านะคะ อาจารย์ ขออนุญาต เปิดใหม่ การเงินของชาวธนูนะคะ สองไม้เท้า ชาริออต หนึ่งเหรียญค่ะ ว้าว สิบเหรียญนะคะ ชาวธนูการเงินของคุณเองเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่การเงินกลับมามั่นคงนะคะ สองไม้เท้าชาริออตนะคะ คุณอาจจะมีงานเข้าเยอะมาก งานหนักมากนะคะ เก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะคะ หนึ่งเหรียญ สิบเหรียญนะคะ หรือ งาน ที่คุณทำเป็นอาชีพที่สองเนี่ย มันสร้างรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำให้กับคุณมากๆนะคะ อาจจะเป็นงานที่ทำกับครอบครัวนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของทำธุรกิจกับครอบครัว แล้วก็มีงานส่วนตัวของตัวเอง ธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็ปังมากนะคะ ในช่วงเวลานี้ สิบเหรียญ หนึ่งเหรียญ บางคนมีเกณฑ์ได้รับมรดกนะคะ หรือใครจะขายที่ขายทางมีโอกาสได้เงินก้อนโตเข้ามาในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนะคะ มีโอกาสได้รับโชคลาภดีๆด้วยนะคะ โชคลาภเนี่ยอาจจะมาจากเลขอายุของคนในครอบครัวนะคะ บางคนอาจจะมีคุณยายเกิดเดือนพฤศจิกายนนะคะ เอาเลขอายุ เอาเลขพศ นะคะ วันที่เกิดของคุณยายไปซื้อ เอาถูกรางวัลนะคะ อืม ได้มีเฮกันเลยนะคะ มีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างในครอบครัวก็ได้นะคะเนี่ย หนึ่งเหรียญแล้วก็สิบเหรียญนะคะ หรือบางคนอาจจะทำบุญบ้านหรือเปล่านะคะ หรือบางคนอาจจะมีสมาชิกใหม่ที่เกิดเข้ามาเป็นของขวัญ อ่า เกิดเข้ามาพร้อมเบอร์อะไรเบอร์ข้อมือเลขห้องหรืออะไรบางอย่างก็สร้างโชคให้กับ เอ่อ ชาวธนูแล้ว <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนี้ บางคนมีเกณฑ์เดินทางไกลด้วยนะ ชาวธนูนะคะ จะไปไหนเอ่ยนะคะ หรือบางคนอาจจะได้งานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ หรือไปทำงานต่างประเทศได้นะคะ ชาริออตหนึ่งเหรียญ หรือบางคนได้ทุนการศึกษาจะได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศหรือเปล่านะคะ อืม สรุปว่าเรื่องการเงินเนี่ยขึ้นมาดีนะคะ ชาวธนู ทีนี้ขอดูเรื่องสุขภาพให้กับชาวธนูนิดนึงนะ เจ้าหญิงเหรียญนะ แปดถ้วยค่ะ ไฮโรแฟนต์ มีไพ่ของเก้าดาบ แล้วก็สิบไม้เท้านะคะ เหมือนกับชาวธนูคนที่อาจจะเคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ตอนนี้คือเริ่มรู้สึกแล้วว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยพฤติกรรมสุขภาพอะไรบางอย่างเนี่ย มันอาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้อาการของโรคเนี่ยสิบไม้เท้าอ่ะ มันไม่ไปไหนสักที มันไม่ดีขึ้นสักทีนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับอาจจะมีที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ไฮโรแฟนอาจจะเป็นคุณหมอที่เก่งๆนะคะ หรือเป็น เอ่อ คนที่เป็น อินฟลูเอนเซอร์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแนวใหม่ๆ แนวสมุนไพร แนวธรรมชาติบำบัด แล้วคุณได้ลองทำนะคะ แล้วมันอาการเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้นะ กลับมาดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอดูความรักก่อน เพราะว่าความรักเมื่อกี้มีขึ้น Lovers ด้วยนะคะ ตำแหน่งความรัก มีไพ่สองดาบ แฮงแมนค่ะ อ๋อ Judgment สี่ดาบนะคะ ความรักของ ใครที่เป็นรักทางไกลนะคะ หรือคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สองดาบนะคะ รอคอยนะคะ ที่ได้พบกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบกันได้เจอกันแล้วนะคะ คนที่ไม่ชัดเจนแอบรักแอบชอบ มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะ Judgment นะคะ เหมือนพรหมลิขิตที่อาจจะทำให้คนสองคนเนี่ยต้องมาทำอะไรร่วมกัน หรือเป็นจังหวะที่อยู่ดีอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะ เอ่องานถูกเลื่อนออกไป เขาก็เลยเดินทางมาหาคุณได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ชาวธนูนะคะ ขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึง อุราชินีไม้เท้า สองเหรียญ สี่เหรียญค่ะ เจ้าชายถ้วย อืม ความรักของคู่ที่เหมือนกับงงแงงงงแงงนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะคะ เป็นคู่กัดเป็นอะไรกันไปแล้วนะคะ ช่วงเวลาเนี้ยสี่เหรียญน่ะกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คนรักของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เดือนนี้กลับมาเหมือนกับ take care ดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้นนะคะ ความรักคือดูตรงนี้แล้วมีเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าอาจารย์มีเวลาเดี๋ยวอาจารย์ทำนะคะ เป็นความรักทั้งสามสถานะให้นะคะ ไม่กล้ารับปากเพราะเดือนที่แล้วทำไม่ทัน นะคะ ขออภัยจริงๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ช่วยติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อาจจะกด Super Thanks หรือเขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ